สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะ โหลดสายนะครับ YGK 0.6 นะครับพี่ๆใส่กับรอก Street Air ปี 2021 นะครับ ก็เป็น spool ตื้นนะครับ ขนาดที่ 28 มิลลิเมตรนะครับ กับสาย YGK รุ่นนี้นะครับเป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเพนตาแกรมนะครับ ขนาด 0.6 นะครับ หรือ 14 ปอนด์สายญี่ปุ่นนะครับพี่ๆจะไม่ได้บอกหน้าตัดของสายทำให้บางครั้งนะครับ พี่ๆอาจจะเลือกซื้อสายนะครับ ที่หน้าตัดใหญ่นะครับ ใส่กับรอกบางครั้งนะครับ ไม่ตรงตามสเปคนะครับ แต่อันนี้นะครับ YGK นะครับเพนตาแกรมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ 0.6 นะครับ เป็นสายที่หน้าตัดเล็กมากๆนะครับ เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะใส่กับรอก Street Air นะครับ ขนาด spool ที่ 28 มิลลิเมตรนะครับ ใส่หมด 150 เมตรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆครับ ต้องบอกว่าการเลือกซื้อสายนะครับ ใส่กับรอกที่ต้องการนะครับ หน้าตัดที่ตรงสเปคกระปกนะครับ ที่ให้มากับกล่องรอกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับพี่ๆบางครั้งพี่ๆนะครับ ก็ยังงงว่าผมใส่สาย PE 0.6 0.4 นะครับ ของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับทำไมนะครับใส่แล้วนะครับสเปคหน้าตัดนะครับ ไม่ตรงเลยบางทีใส่ไปได้นิดเดียวนะครับ ก็จะทำให้เต็ม spool แล้วนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ หน้าตัดของแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆแต่ถ้าเป็นของทางญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YGK หรือว่าจะเป็น Shimano Pitbull อาจจะไม่ได้บอกหน้าตัดนะครับ แต่นะครับสายของเขานะครับ ก็จะ support กับตัวรอกสเปคของรอกนะครับ ที่ให้มาได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้มั่นใจได้ว่านะครับ สายนั้นเล็กจริง แล้วก็เป็นไปตามสเปคนะครับที่ระบุมานะครับ กับตัวรอกนะครับที่รองรับการ support ของสายขนาดต่างๆ ที่ให้มา ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้านะครับไว้วางใจของร้านก็จะมีตัวYGK นะครับรุ่นเพนตาแกรมหรือว่ารุ่นอัปเกรดรวมทั้ง Shimano Pitbull ที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าสายนี้เล็กและเหนียวจริงนะครับพี่ๆครับรุ่นอัปเกรดนะครับก็เป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเพนตาแกรมนะครับ multicolor ที่ให้มานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันครับพี่ๆว่าจะใส่ได้ 150 เมตร หมดไหมนะครับสำหรับตัว Street Air ปี 2021 นะครับ spool ขนาดที่ 28 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็น spool ที่เล็กมากๆนะครับ ในซีรีส์ของทาง ไดว่านะครับก็จะมี spool ตั้งแต่ขนาด 28 มิลนะครับใน Steez Air นะครับแล้วก็จะเป็น Steez CT นะครับในสกูล CT 700 นะครับไม่ว่าจะเป็นปี 2019 หรือปี 2020 นะครับขนาด spool ก็จะอยู่ที่ 30 มิลลิเมตรนะครับตัว spool 28 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะอยู่กับรอก 2 รุ่นก็คือ Alpha Air นะครับแล้วก็ตัว Steez Air นะครับส่วน30 มิลลิเมตรก็จะอยู่กับตัวรอก Steez CT SVTW นะครับ700นะครับนี่ก็ถือได้ว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่ๆเกือบเต็ม spool แล้วนะครับนี่นะครับพี่ๆก็เรียกได้ว่าเกือบจะเต็มขอบนะครับแต่ยังถือได้ว่ายังใส่ได้อีกนะครับยังกอใส่ได้อีกนะครับ นี่นะครับ ก็สายก็จะหมดหลอดพอดีนะครับพี่ๆ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ผมกอให้หมดเลยนะครับพี่ๆหมดแล้วนะครับนี่นะครับพี่ๆเรียกได้ว่าใส่สาย PE 0.6 YGK Pentagram ขนาด 150 เมตรเต็ม spool นะครับเสมอกับขอบ spool ถือได้ว่าสวยเลยกำลังดีเลยนะครับพี่ๆกับ Steez Air นะครับ นี่นะครับก็วันนี้เอามานะครับแนะนำกันนะครับพี่ๆสำหรับสายญี่ปุ่นแท้ๆอยากให้พี่ๆนะครับได้ลองใช้สายดีๆนะครับแล้วก็คุณภาพดีๆนะครับเนี่ย จะทำให้เวลาที่เราเลือกใช้สายนะครับกับสเปคของรอกที่รองรับมานะครับใส่ได้ตรงตามสเปคนะครับนี่ก็สวยๆเลย Steez Air นะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆเลยเป็นงานได้ทั้งงานไฟเนตงาน UL งานเคาะปลั๊กนะครับงานกระสูบงานกระพงนะครับเนี่ยใส่สาย PE 0.6 สบายๆเลยนะครับพี่ๆตัวนี้เลยนะครับก็วันนี้เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับสาย YGK นะครับ เพนตาแกรมตัวนี้ 150 เมตรใส่กับรอก Steez Air ขนาด spool ที่ 28 มิลลิเมตรเป็นรอก spool ตื้นด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันนะครับพี่ๆที่สนใจก็ ลองหานะครับแล้วก็สั่งซื้อนะครับไปใช้กันได้นะครับมีขนาดให้เลือกหลากหลายนะครับ 0.4 0.6 0.8 1 1.2 1.5 แล้วก็ PE 2นะครับตัวนี้เพนตาแกรมนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ